สวัสดีค่ะ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟซีคุณครูแม่เหมียวเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ 3 ธันวาคม 2566 เด้อค่ะ คุณครูแม่เหมียวก็ตื่นแต่เช้าเนาะ มื้อนี้ก็จะไปรับมุกวรพงษ์นะคะ กลับมาสกลนครว่าเตรียมงานผ้าป่าวันที่ 10 ธันวาคม 2566 อยู่ที่บ้านสวนสวรรค์จังหวัดสกลนครนะคะ ก็มาเตรียมการเตรียมงานเนาะ ใกล้ฮอดมื้อแล้ว อีก 7 มื้อเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ผู้ใดสิมาต่อยอดหรือไผสิมาอนุโมทนาบุญนำกันก็สามารถส่งข้อความใต้คลิปของคุณครูก็ได้เด้อค่ะ คุณครูก็ขออนุโมทนาบุญร่วมกันเนาะค่ะ ร่วมทำบุญนำกันในฐานะเป็นเอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟซีน้องมานะนำกันเด้อพี่น้องเด้อ กะมื้อนี้กะถือว่าเป็นสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นเนาะค่ะ ว่าพวกเฮาเตรียมการรวมตัวกันได้ในฐานะเอฟซี มาละ มาเบิ่งความเป็นเอฟซีว่ามีหยังแหน่เนาะค่ะ ที่เฮ็ดให้เฮาดีๆ เกิดขึ้น กะดีใจกับพี่เพชรสหรัฐเด้อ ได้รับการเซอร์ไพรส์นะคะ เซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์ เทื่อที่แรกเพิ่นก็จะเอามาลัยแสนบ่ มาคล้องคอคืนบอสโจ เพื่อที่จะอยากจะให้บอสโจเอาไปแจกๆ แม่นบ่ แจกๆ ลูกทีมที่อยู่ในวง เพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยเห็นจักเทื่อในด้านหลังเวที เคยเห็นแต่ด้านหน้าเวที ว่าด้านหลังเวทีนี่พากันอยู่กันแบบใด เห็นเพิ่นเอาเงินให้ลูกน้อง เพิ่นว่าแจกเงินให้ลูกน้อง เพิ่นก็ดีใจ แล้วก็เห็นความหยังก็ความผูกพันของหัวหน้าวงกับลูกน้องลูกทีมนะคะ ก็เลยเอาพวงมาลัยมาคืนให้ เพิ่นพอได้รับการเซอร์ไพรส์กลับบาดนี้ ครูแม่เหมียวเบิ่งแล้วก็ยังซึ้งใจนำได้เนาะค่ะ ว่าเอารถมินิคูเปอร์ของเพิ่นคันที่เพิ่นอยากได้นะคะ ที่เพิ่นคุยกันไว้ก่อนนะ เกือบปีมาแล้ว ผ่านมาแล้ว บอสโจก็เตรียมการ ถือว่าเป็นการหยังก็ตอบแทนบุญแทนคุณของคนที่มีพระคุณ เพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะค่ะ เพราะว่าบอสโจเพิ่นก็เว้าถึงครั้งที่เพิ่นล้มลุกคลุกคลานเนาะค่ะ ล้มลุกคลุกคลาน บ่มีหยังจักอย่าง แต่คนที่เป็นพระเอกขี่ม้าขาว มาชุบชีวิตให้กับบอสโจก็คือพี่เพชรสหรัฐ ก็ดีใจในความรู้สึกดีที่มีต่อกัน ความผูกพัน ความมีน้ำใจที่มีต่อกัน เฮาในฐานะเป็นเอฟซี เบิ่งแล้วก็ดีใจ ภูมิใจในการรู้จักคนมีบุญมีคุณเนาะค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดี ที่พวกเฮาหลายๆ คนก็สิได้เบิ่งเป็นเยี่ยงเป็นอย่างว่าเฮาเติบโตขึ้นมาได้ คนอยู่เบื้องหลังความสำเร็จนี่คือผู้ใดแน่นะคะ นี่ก็คือตัวอย่างที่ดีที่บอสโจเฮ็ดให้คนทั่วๆ ไป แล้วก็แม้กระทั่งลูกน้องในวงได้เห็นเป็นตัวอย่าง แล้วก็เซอร์ไพรส์อีกอันหนึ่งก็คือเซอร์ไพรส์ของน้องมานะนะคะ น้องมานะกับอาแคทของเพิ่นนะคะ ที่พ่อๆ แม่ๆ เอฟซี เห็นจ่มว่าโทรศัพท์บ่ดี โทรศัพท์อันเมมโมรีเต็ม แบบนั้นแบบนี้นั่นล่ะนะคะ มื้อนี้ก็ถือว่าได้รับการเซอร์ไพรส์ก่อนวันเกิดนะคะ ของน้องมานะกับของอาแคทเนาะ ให้มานะแล้วบ่พอก็ยังให้อาแคทตื่มเข้าไป อันนี้ก็เป็นสิ่งดีๆ ที่ทาง FC ติดตามเฝ้าเบิ่งความเคลื่อนไหวการเปลี่ยนแปลงของศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบ ก็เอาหยังก็ iPhone 15 Pro แม่นบ่คะ มาให้น้องมานะ ใช้ให้คุ้มเด้อมานะเด้อ ใช้ให้คุ้ม ถ่ายคลิป ถ่ายเจ้าของเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เกี่ยวกับตัวเอง ส่งมาให้พ่อๆ แม่ๆ FC ได้เบิ่งได้ชื่นชม เพราะฉะนั้นน่ะเนี่ยคือเป็นหยังพ่อๆ แม่ๆ ถึงอยากให้ ปัญหาตรงไหนที่มันมี เพิ่นก็มาซอยแก้ไข ซอยดัน ซอยเชียร์ ซอยแชร์ให้ทุกคน ให้รุ่งเรืองในหน้าที่ที่เจ้าของทำงาน ในความหยังก็ประสงค์ของพ่อๆ แม่ๆ ก็อยากเห็นบักหล้ามานะอยู่ในโลกออนไลน์ดูๆ ว่าซั่นนะคะ ลองเบิ่ง ลองเบิ่งเนาะ ได้โทรศัพท์ไปแล้ว <laughs> บักหล้าก็ใช้ให้คุ้ม แล้วก็ตอบแทนพ่อๆ แม่ๆ ในความเป็นศิลปินที่น่ารักต่อไปเด้อ ทุกอย่างล้วนมีที่มานะคะ บทเพลงบทเพลงหนึ่งที่ทางมุกวรพงษ์กับคุณครูแมวเหมียวได้เฮ็ดไว้ ด้วยความรู้สึกภาคภูมิใจว่าทุกอย่างที่ทุกคนเติบโตขึ้นมาได้ มีที่ไปที่มาเบิด คนอยู่เบื้องหลังของความสำเร็จ มีผู้ใดแน่ ทุกคนอยู่ฮู้อยู่แก่ใจ ฟังบทเพลงนี้พร้อมกับกำลังใจดีๆ นะคะ ให้กับทางศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงสุผู้สุคน บ่ว่าจะเป็นบอสโจ น้องอุ๋งอิ๋ง น้องมานะ แล้วก็น้องโซเฟียที่กำลังจะออกผลงานเพลงเป็น MV ไวๆ นี้ ซอยเชียร์ซอยดันคือกันนะคะ น้องเงาะน้อย แล้วก็ศิลปินสุผู้สุคน โชคดีในวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็ฟังเพลงทุกอย่างล้วนที่มีที่มา เป็นกำลังใจทุกคนทุกท่านนะคะ แล้วพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ
ลืมอะไรลืมได้ อย่าลืมผู้มีพระคุณ ลืมคนที่เคยเกื้อหนุน แม่พ่อท่านเลี้ยงดูมา การร่ำการเรียน อย่าลืมตำรับตำรา ลืมครูผู้สอนวิชา นั้นนาเขาว่าไม่ดี เมื่อก่อนทุกข์ยากชีวิตลำบากเพียงใด มีคนคอยหยิบยื่นให้ ต่อใน ชะตาชีวิตยามที่หิวโหย น้อยนิดก็คิดว่าดี เมื่อยามกินอิ่มกินพี อย่าลืมคนหลัง ยังคอย ยิ่งสูงยิ่งหนาวยิ่งขาวก็ยิ่งกลัวดำอย่าเพลินหลงเดินทะลำเพลียงพล้ำช้ำใจไม่น้อย ขึ้นก็อย่าลง ยามลงให้ลงตามรอยอย่าด่วนคิดโดดหอคอยใช้จิตพิจารณา สิ่งที่เราเห็น อย่าคิดว่าเป็นเรื่องฟลุก บุญวาสนาพันผูกทุกอย่างล้วนมีที่มา กตัญญูรู้คุณ ตอบแทนเมื่อมีเวลา อย่าผลัดพรุ่งนี้วันหน้า เวลาไม่เคยรอใคร ยิ่งสูงยิ่งหนาวยิ่งขาวก็ยิ่งกลัวดำอย่าเพลินหลงเดินทะลำเพลียงพล้ำช้ำใจไม่น้อย ขึ้นก็อย่าลง ยามลงให้ลงตามรอยอย่าด่วนคิดโดดหอคอยใช้จิตพิจารณา สิ่งที่เราเห็น อย่าคิดว่าเป็นเรื่องฟลุก บุญวาสนาพันผูกทุกอย่างล้วนมีที่มา กตัญญูรู้คุณ ตอบแทนเมื่อมีเวลา อย่าผลัดพรุ่งนี้วันหน้า เวลาไม่เคยรอใคร